สวัสดีค่ะ พบกับ S รถบ้านสมชายอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวนะคะอัลติสนะคะ เครื่อง 1.8 ตัว G นะคะ ปี 2014 นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านนอกและด้านในกันนะคะ อัลติสรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น push start นะคะ ด้านหน้านะคะโลโก้และกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟคู่หน้ามาให้นะคะ จะไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ และมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่รองรับ E85 ได้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะไฟด้านหลังนะคะ จะไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 1.8 ตัว G นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในนะคะ ด้านในนะคะจะสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ และมียางอะไหล่และอุปกรณ์มาให้ด้วยนะคะ ของเรานะคะรับประกันไม่มีการชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะคะ สังเกตได้จากน็อตนะคะ ที่ฝากระโปรงนะคะ และแผงกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยค่ะ ชมรอบรถกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของตัวรถกันนะคะ รุ่นนี้นะคะภายในจะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถรับสายวางสายปรับลดวิทยุมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำมาพร้อมกับวิทยุ CD MP3 นะคะ เป็นแอร์ออโต้เป็นเกียร์แบบขั้นบันได เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำมีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ และเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับออโต้ด้านข้างคนขับนะคะ อันนี้ก็คือรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันนะคะ กล้องมองหลังนะคะจะอยู่ที่กระจกหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะคะ 141 แรงม้า 2 เพลา 4 ล้อนะคะ ของเรานะคะอย่างที่บอกนะคะ รับประกันไม่มีการชนหนัก จมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ ด้วยประสบการณ์การดูรถมากกว่า 20 ปีของเฮียสมชายนะคะ รถของเรานะคะ เปิดห้องเครื่องมาจะไม่มีเยิ้มไม่มีหอนแน่นอนนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆจากโรงงาน เป็นเครื่อง Dual VVTi นะคะ สำหรับอัลติสรุ่นนี้นะคะ จะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถทักเพจหรือเฟซรถบ้านสมชายได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทร 0814803351 ค่ะ 0818151357 นะคะ ของเรานะคะคือโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนประชาร่วมใจ 16 นะคะ ถนนคูซ้ายมีนบุรีคลองสามวานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้กับ S และรถบ้านสมชายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ